นำด้วยขบวนจากโรงเรียนวัดโพวันนี้โอ้สวยงามอร่ามตาครับคนถือป้ายแต่งชุดไทยสวยงามนำด้วยธงโรงเรียนและ ขบวนของดรัมเมเยอร์สุดสวยจากวัดโพพร้อมนักขบวนดุริยางค์ ด้วยความพร้อมเพรียงจากโรงเรียนวัดโพครับ จากรักษาการคุณครูพเยาสุขพูลและคณะครูผู้ ดำเนินการครับมาแล้วครับ ขอเสียงตบมือกับโรงเรียนวัดโพ มาเลยครับวัดโพวันนี้ ด้วยกระบวนเพลงของก้าวกีฬา
โอ้โหเหี้ย เยอะชิบหายเลยอะ
วัดโพ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาด กลางของอำเภอปากพลีแล้วครับวันนี้ขอเทิดไทยองค์ราชัน พระมหากษัตริย์ของไทยผู้ สืบทอดราชบัลลังก์จนถึงรัชกาลที่ 10 ในปัจจุบันนี้ขอสืบสานในปณิธานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขสิ่งที่ผิดสร้างสรรค์วัฒนธรรมปากพลีครับวันนี้นำเสนอขนมไทยบ้านปากพลีขอเสนอประเพณีสงกรานต์แม่วันนี้มีการสาดน้ำสงกรานต์ด้วยอุ้ยระวังเปียกนะครับโอ้โหมีโทรศัพท์ด้วย ผักในพื้นบ้านของเรานะครับพร้อมทั้งเสริมสิ่งดีวิถีสากลนะครับวันนี้มาด้วยเทศกาลคริสต์มาส
อ่ะ เห็นกูไหม เห็นกูไหม เห็นกูเมื่อกี้ไหม
Happy New Year and Christmas Merry Christmas มาแล้วครับ พร้อมทั้งทุกคนจะปฏิบัติตนห่างไกลจากโควิด -19 นะครับขบวนข้างหน้านี่สวยงามสดสวยครับแต่ขบวนข้างหลังนี่ดูให้ดีๆนะครับ ยิ่งสวยกว่าขบวนข้างหน้าอีกนะนี่ครับ leader จากวัดโพธิ์ครับขอเสียงตบมือกับ leader วัดโพธิ์ครับนำโดยครูพยาวสุขภูลและคณะครับ เอ๊ะจะเห็นครูชุติมาแต่งทำไมครูชุติมาไม่แต่งบ้างวันนี้ ครับมาแล้วครับวัดโพผ่านพ้นไปและขบวนที่สองตามมาดีครับโรงเรียนวัดท่ามะปรางขอเสียงตบมือกันนะมะปรางเลยครับตบมือดังๆกันเกลียวกราวจากวัดท่ามะปรางวันนี้นำโดยคนถือป้ายนะครับรูปร่างอ่อนอะไร อ่อนแอนอรชรนะครับน้ำหนักก็ประมาณ80 กิโลได้ ขบวนอะไรนะครับเราเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ครับชาวไทยร่วมใจสามัคคีจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับขบวนของโรงเรียนวัดท่ามะปราง และจะบอกว่าเด็กไทยยุคใหม่อยู่แบบไทยรักษาวิถีไทยครับวันนี้มีขนมไทยโอ้โหนะครับคนแต่งชุดถือพานขนมนี่สวยงามอร่ามตาบ้างพร้อมทั้งขบวนของ มีทั้งนักกีฬามีทั้งโค้ชและผู้ฝึกสอนครับตบมือกับโรงเรียนวัดท่ามะปรางผ่านไป และตามมาติดๆครับวันนี้ขบวนจากโรงเรียนบ้านดงแขวนนะครับโดยท่านทรงศิลป์สังออนและคณะครูผู้มีประสบการณ์วันนี้ขอเสนอวิถีไทยรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเฉลิมพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งวันนี้มีแผ่นสีสวยจาก
หิวข้าว
ชุดรีไซเคิลนะครับวันนี้ชุดรีไซเคิลสวยงามนะครับเป็นมิสอะไรต่างๆครับพร้อมทั้งธงชาติไทยและการออกกำลังกายที่รักษาหุ่นทรุดโทรมครับการฮูลาฮูปครับฮูลาฮูปครับขยับออกไปนิดนึงขยับออก ขยับไปแถวที่สองหน่อยครับโอ้โหนี่ฮูลาฮูปของโรงเรียนบ้านดงแขวงนะครับมาแสดงต่อหน้าท่านประธานแล้วนะครับบอกขอเสียงตบมือกับโรงเรียนบ้านดงแขวนครับ เพิ่งผ่านไป3โรงเรียนนะครับโอ้โหรู้สึกว่า นะครับคึกคักกระชุ่มกระชวยครับจากวัดโพมาท่ามะปรางมาดงแขวนครับวันนี้ขอหยุดเชื้อหยุดการแพร่เชื้อโควิดนะครับโควิด -19 โควิด -19 นะครับ คนไทยไม่ประมาทกาดไม่ตกครับวันนี้มาแล้วครับ จากโรงเรียนบ้านดงแขวนและปิดท้ายดงแขวนด้วยขบวนของสาวงามผู้กลางจ้องมาแล้วครับวันนี้นะครับแต่ละคนนั้นอาราอลามสวยงามมากนะครับนะครับโบกมือบ๊ายบายและติดตามด้วยท่านขุนนะครับวันนี้ท่านขุนคุมท้ายมาด้วยจากโรงเรียนบ้านดงแขวนครับ
อุ้ยชุดมังกร
เอาตัวริยางวัดโพตีดังๆตีดังๆดังๆหน่อย โรงเรียนจากสังกัดสช.เอกชนครับโรงเรียนเดียวและโรงเรียนแรกของอำเภอปรีโรงเรียนถาวรนิมิตรครับถาวรนิมิตรวันนี้มาในขบวนพาเหรดที่พร้อมเพรียงนะครับด้วยชุด สีเขียว ซึ่งเป็นชุดประจำโรงเรียนวันนี้ถาวรนิมิตรครับมาร่วมกับเราทุกปีแล้วก็จัดขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่วันนี้สวยงามครับจากถาวรนิมิตรขอเสียงตบมือกับถาวรนิมิตรเลยครับ ครับนี่เป็นโรงเรียนเอกชนของเรานะครับ ซึ่งมาร่วมกับเราทุกปีทุกกิจกรรมครับทั้งกีฬา ทั้ง กิจกรรมวิชาการและลูกเสือครับ เพิ่งผ่านไป4โรงเรียนครับและติดตามมาด้วย โรงเรียนหลักของตำบลนาหินลาด เป็นโรงเรียนที่สร้างลูกศิษย์ลูกหามามากมายครับโรงเรียนวัดนาหินลาด วันนี้วัดนาหินลาดโดยท่านผอ.ไทยรัฐไพโรจน์นะครับ นำขบวนมาแล้วด้วยขบวนเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยกระบวน
ชุดสวยชิบหายเลยอะ
ซุ้มเทิดพระเกียรติอันสวยงามตระการตา ตามด้วยขบวนธงจากนาหินลาดนะครับวันนี้มีธงชาติและธงวปรครับ พร้อมทั้งสร้างสรรค์ให้คนไทย ใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนา พระมหากษัตริย์รักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยด้วยการละเล่นอย่างไทยนะครับโอ้วันนี้มีวิ่งกระปกให้ดูนะครับเดี๋ยวจะวิ่งกระปกเอาแล้วนะครับจะเริ่มวิ่งกระปกแล้วครับ มาก้านกล้วยก็มาด้วยนะครับ วงล้อหมุนนี่นะครับเป็นการรักษาการละเล่นของไทย การเล่นของไทยนะครับนี่การวิ่งกระปกนะครับดูนะครับเด็กๆน่ารักนะครับแต่งชุดไทยนะ มาก้านกล้วยด้วยนะครับ เอาละครับ
ดูหน้าน้องดิ
นี่คือโรงเรียนวัดนาหินลาดครับนาหินลาด ครับ ปิดท้ายขบวนด้วยท่านผู้อำนวยการหทัยรัตน์ไพโรจน์ครับ เอาไก่มือมือว่างตบมือให้กำลังใจนาหินลาดแล้วนะครับโอ้ในชุดสวยมากนะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ในเมืองนะเป็นโรงเรียนในเมืองโรงเรียนนี้นะอยู่ใกล้ในเมืองมากที่สุดเลยโรงเรียนวันครู 2504 ครับโรงเรียนวันครู 2504 วันนี้มีขบวนธงครับมีขบวนดรัมเมเยอร์ที่สวยงามขบวนพาเหรดนะครับ เอาละครับ จับเสาไม่ได้นะครับจับเสาไฟดูดครับ <laughs> มาแล้วครับที่โรงเรียนวันครู 2504 แน่นอนครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความอลังการยิ่งใหญ่ของโรงเรียนวันครูวันนี้ นอกจากเทิดทูนสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันหลักของชาติแล้ววันนี้วันครูขอต่อสู้กับโควิด -19 จากวันครู 2504 ครับ มีจุดคัดกรองวัดไข้ล้างมือนะครับเจลแอลกอฮอล์มีประทับตราที่แขนด้วยพร้อมทั้งมี QR code ว่าไทยชนะครับ QR code บอกว่าโควิด -19 เข้าไม่ได้เข้าไปถึงวันครูแน่นอนเพราะวันครู มีครูใส่ชุดสีฟ้านี่ครับคุมไว้ครับรับรองว่าโควิดไม่กล้ามาแน่นะ ครับให้กำลังใจกับโรงเรียนวันครู 2504 ผ่านไป
เออ รุ่นหมุนเคหรอรุ่นเราอ่ะ
และอีกโรงเรียนหนึ่งครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเช่นกันนะครับ
หมุนเคอ่ะไม่ ถึงรุ่นเราอ่ะหรอรุ่นเราอ่ะ
ติดเขา
รุ่นเราอ่ะ
ทางด้านทิศเหนือ โรงเรียนบ้านบุงเข้ครับโรงเรียนบ้านบุงเข้วันนี้ไทยพวนเฮาบุงเข้ม่วนซื่นนะโอ้ยโอ้ยบ้องไฟมีควันมาด้วยนะใครอยากไปเป่าสินะเป่าชนวนบ้องไฟขึ้นฟ้าเลยครับมนรักดงแดนพวนมาแล้วครับบ้านไทยพวนนะเมื่อนี้มาอ้าวจะเบรกจะหยุดไม่บอกกันเลยเอาแล้วนะครับกี่จุดนะครับบังไฟกี่จุดแล้วเอาพูดพุ่ง ปูดไปแล้วครับบังไฟถึงพญาแถนเลยครับจากโรงเรียนบ้านบุงเข้วันนี้ขอ เสนอวัฒนธรรมไทยพวนนะครับไทยพวนถ้าใครไปบ้านบุงเข้จะได้ฟัง อะไรนะลำพวนนะลำพวนเสียดายหมอแคนบ้านบุงเข้เพิ่งจะเผาไปเมื่อวานซืน <laughs> นะ เดี๋ยวครูปะจะเป่าแคนแทนต่อไป <laughs> ครูประภาพรและติดตามมาด้วยครับโรงเรียนที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลหนองแสงอีกแห่งหนึ่งครับ
โรงเรียนอะไรอ่ะ ท่ามาปางเหรอ เห็นแรก
จากตำบลหนองแสงส่งเข้าประกวดโรงเรียนวัดเนินหินแร่เหมยากรนุสรณ์ครับวัดเนินหินแร่ครับโอ้วันนี้ธงชาติเรานะครับพันรอบตัวเลยยอมตายเพื่อชาติไทย รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ครับ วันนี้ขอเสนอขบวนต่อต้านยาเสพติดทุกชนิด มาไม่ได้ถ้ามาเมื่อไหร่ดูต่อไปครับจะมีคนนุ่งเหลืองไอ้ห่มเหลืองนำหน้า <laughs> มีได้สายสิญจน์มาด้วยโอ้โห
โอ้ย อี
นี่นะครับคือโทษภัยของยาเสพติดครับวันนี้โรงเรียนวัดเนินหินแร่ขอเสนอยาเสพติดเป็นพิษร้ายเข้าใกล้เมื่อไหร่ตาย ถ้าใครเข้าใกล้แล้วไม่ตายจะถูกจับครับท่านโปลิสจับมาเลยวันนี้ <laughs> โปลิสเอาปืนขู่มาเลยครับพร้อมทั้งวันนี้มีอะไรมาด้วย มี เครื่องใช้นะ
น้องน่ารักชิบหายแล้วดูน้องดิ
มีเครื่องใช้พื้นบ้านนะครับจากโรงเรียนวัดเนินหินแร่ครับเนินหินแร่นำโดยครูผู้ทรงเกียรติครับครูติ๋มครับ
น่ารักว่ะ
<laughs> ครูติ๋มครับครูติ๋มนี่เป็นครูผู้ทรงคุณค่าของเนินหินแร่ครับ มาสอนให้ทุกปีครับ และโรงเรียนแห่ง ศูนย์กลางของอำเภอปากพลีครับโรงเรียนอนุบาลอำเภอปากพลีโอ้ยดูดรัมเมเยอร์เราครับน้ำหนักอาจจะมากไปหน่อยเอ้ยน้อยไปหน่อยนะครับระวังลมพัดปลิว วันนี้มือกลองมันมาก นี่ นะครับนายกมือกลอง มาแล้วครับด้วยการเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10ครับและองค์พระราชินีพร้อมทั้ง
สวยแล้วสวยแล้ว
ขออนุญาตนำ ประเพณีรักของไทยพวนอีกเช่นกันวันนี้มีทั้งโคมมีทั้งตุงนะอันนี้มาจากบ้านโรงเรียนอนุบาลอำเภอปากพลีหรือโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะหวายนะครับหมู่บ้านไทยพวนเสนอวิถีชีวิตไทยพวนครับ ไทยพวนอนุบาลอำเภอปากพลีนี่กินมากไปหน่อยน้ำหนักค่อนข้างจะเกิน แต่อด ที่สังเกตได้ก็ปากแดงไงกินเยอะนะครับวันนี้ วันนี้ข้าวเหม็นข้าวหอมนะครับเป็นคนถือป้ายวิถีชีวิตไทยพวนนะครับจากอนุบาลอำเภอปากพลีอะไรบ้างเนี่ยโอ้หนูน้อยๆครับมาร่วมกันต่อต้านยาเสพติดครับคนไทยต้องมีหัวใจสีขาวนะครับยาเสพติดทุกชนิดให้ละเว้นครับ
แสดงว่ามันแสบไง แสดงว่ามันต้องแสบ
bye bye หน่อย bye bye หน่อยคุณครูบอก bye bye หน่อยนะครับครับปิดท้ายขบวนด้วยครูมาจากต่างประเทศครับครูฝรั่งครับวันนี้ครูฝรั่งมาเองนะครับโดยท่านผอ.นิรุตหนักเพชรครับ
อุ้ยน้องน่ารัก
มีหน้าที่บันทึกภาพ
ดูน้องดิ
มาแล้วครับขบวนกลองยาวครับนี่ประเพณีของไทยและกลองยาวดนตรีไทยครับจากโรงเรียนวัดพรหมเพชรครับวัดพรหมเพชรมาแล้วโรงเรียนขยายโอกาสเช่นกันได้ผู้อำนวยการ อ้าวโห หิวจริงๆตอนนี้นะโหขบวนกลองยาวสวยงามมากครับนี่คือวัดพรหมเพชรครับยิ่งใหญ่อลังการด้วย ขบวนกลองยาวนะครับและนักกีฬา วันนี้สู้เต็มที่พรหมเพชรครับ
ไอ้คนถือป้ายบุงเคอะใช้ได้อยู่นะ ใช่ไหม ตาตีมากเลยอะ
มาหลายขบวนมาหลายที่แล้วสวยงามอร่ามตาทั้งสิ้น
ถ้ามองไม่เห็นใช้ตากูก็ได้ถ้ามองไม่เห็นอะ
และนี่ก็เช่นกันครับ
คนไหน
ไม่ยอมแพ้ใครทางด้านความสวยครับเป็นโรงเรียนที่อยู่กลางทุ่ง
เฮ้ยกูไม่เห็นอะ
บรรยากาศดีนะครับตอนนี้ไม่มีฝุ่นนะครับโรงเรียนวัด
หรอ แฟนเก่าอะเนอะ
เกาะกาวัดเกาะกามาแล้ว
เสียดายไหม
วัดเกาะกามาแล้วครับวันนี้มีปลาร้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีสิ่งดีๆนะครับมีขบวนพาเหรดที่สวยงามครับด้วยกองดุริยางค์ และขบวน เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าหัวรัชกาลที่10ครับ สังเกตคนถือป้ายให้ดีๆครับคนถือป้ายเราต้องระวังนะครับ ระวังนี่ไม่ได้ระวังป้ายหลุดนะไม่ได้ระวัง ระวังรองเท้าหลุด มาแล้วครับวันนี้ อ่านไม่ทันนะครับแต่เด็กเกาะกาเรานะครับแน่นอนครับทั้งเด็กทั้งสาวเกาะกาวันนี้ จะห่างไกลจากยาเสพติดทุกชนิดนะครับพร้อมด้วยขบวนอนุบาลที่สวยงาม นะครับวันนี้มี ตลกมาเล่นให้เราดูด้วยนะจากเกาะกานะครับโอ้ชุดแฟนซีครับเกาะกาปันสุขให้กับทุกคนในวันนี้และอย่าลืมว่า สถานการณ์โควิดเรายังไม่ผ่านพ้นไปเกาะกาบอกว่าคนไทยไม่ประมาทกาดไม่ตกครับ เอาละครับจากเกาะกานะครับขบวนยิ่งใหญ่อลังการยาวเหยียดครับเกาะกา
หน้ามา หน้ามายุ่งเอาใช่ไหม
จากท่านประธานศูนย์ครับท่านวรวุฒิถนอมทรัพย์และคณะครูผู้มีความสามารถและสวยงาม
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ได้ข่าวว่าเกาะกาเนี่ยนอกจากจะ รูปร่างหน้าตาดีแล้วเสียงยังดีอีกนะร้องเพลงเพราะๆทุกคนว่างานโดยเฉพาะครูอ้อย ครับเกาะกาครับตบมือมาเกาะกาหน่อยตบมือเสียงดังให้กำลังใจกับโรงเรียนวัดเกาะกลาง
และโคกสว่าง
เกาะกาผ่านไป ครับขอตะเบะด้วยความ ภาคภูมิใจครับเลือดทหารไทยและเลือดคุณครูครับโรงเรียนวัดลำบัวลอยมาแล้วครับลำบัวลอยลำบัวลอย ครับด้วยขบวนพาเหรดที่สวยงามและพร้อมเพรียงของลำบัวลอยกำลังเดินเข้าสู่สนามวันนี้ ครับเห็นว่าได้ไปหลายถ้วยแล้วนะครับลำบัวลอยนะครับลำบัวลอย และขอปิดท้ายขบวนในวันนี้ ด้วย โรงเรียนที่ เป็นเจ้าภาพในการจัดสถานที่ โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนมากที่สุดในอำเภอปากพลีของเราครับโรงเรียนบ้านโคกสว่างครับตบมือต้อนรับโคกสว่างโอ้ด้วยความอลังการครับสวยงามขอเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับด้วยขบวนพาเหรดครับ วันนี้มีแต่กลองมาเพราะว่าช่างวลีเนี่ยคีย์มันเสีย <laughs> ครับมาด้วยขบวนธงครับขบวนธงและวันนี้ leader โอ้โหแต่ละองค์สวยงามมากนี่นะครับสวยงามมากนะครับและ โอ้โหวันนี้มีลำโพงด้วยนะครับลำโพงวันนี้สู้ภัยร่วมใจป้องกันโควิดไว้นะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับโอ้โหนะครับโฆษณาให้ดังๆเลยนะครับสวมหน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย1 เมตรนะครับและจะให้สุขภาพแข็งแรงต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับจากโรงเรียน บ้านโคกสว่างนะครับ นี่นะครับผู้กำกับเวทีอยู่ด้านตรงนี้นะครับท่านผู้อำนวยการอัครเดช จันลา ครับขอกำลังใจครับนักกีฬาในสนามตบมือให้โคกสว่างหน่อยฐานะเจ้าบ้านที่จัดการแข่งขันได้ยอดเยี่ยมมาก จัดการแข่งขันมาตลอดครับระยะเวลาเกือบ20 ปีนะครับวันนี้เสนอเทศกาลลอยกระทงนะครับนี่คือนางนพมาศลอยกระทงนะครับโอ้มีประเพณียี่เป็งด้วยเมื่อกี้บั้งไฟจุดไม่ทันขึ้นนะครับเดี๋ยวโคกสว่างจะจุดบุญบั้งไฟนะครับและต่อต้านยาเสพติดทุกๆคนคราวนี้นะครับ ที่ถือมานั้นนะครับเป็นสิ่งที่ ทำลายสุขภาพว่างานและปิดท้ายด้วยขบวน ชาวบ้านครับผู้อำนวยการบอกนี่คือชาวบ้านแท้ๆเลยครับชาวบ้านแท้ๆชาวบ้านจากโคกสว่างครับโอ้เขาอยากจะขอแบ่งไปสักแถวได้ไหม ไม่ได้เลยผอ.บอกหวงมากครับให้กำลังใจกับโคกสว่างอีกครั้งหนึ่งครับ ตบมือดังๆนะครับขณะนี้ขบวนพาเหรดทั้ง 13 โรงเรียนได้เข้าสู่สนามการแข่งขันเป็นที่